ลุงไม่เหมาะกับคำว่าผู้เล่นฟ้าประทานหรอกครับลุงเหมาะกับเหลืองประทานมากกว่าเสียบส
ทำไมอ่ะ เนี่ย กีดหนึ่ง ไม่ใช่เหรอ ต้องเล็งแบบเมื่อกี้ป่ะ
ลุงเขาหนูเจ็บแผลอะคะต่อให้หน่อยค่ะนั่นแหละครับป้อมบ้านขามเรามีบริการน้องแต่งตัวหล่อมากเลยค่ะสู้ๆนะคะลุงเอนักรบเกรดซี
ขา เป็นอะไรอ่ะ อย่าเพิ่ง ขอบคุณมากค่ะมึงนั่นแหละนักรบเกรดซีอย่าไปฟังไอ้เป็ดมากน้อง
นั่ง20ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20
จงคือก็ ผมว่า อีว่าผมคือ สาระครับที่แอฟริกายุงบินหรือเดินครับ
ครับ ยุงบินครับอ๋อใช้พูดในการเล็ง
ถ้าใส่ไฟแอสเปก2กับวินเบอร์3จะคมกว่านี้ลุง
นี่ไงไฟเอฟเฟกใส่แล้วนี่ไงไฟเอฟเฟกลุงเอใส่แล้วน้องใจละ
ให้ไทยกระดานอะไรหูตึง
กระดานอะไรวะกระดานทาซอ
กระดานแพทองทอกระดอแพทองทาน
กูไม่เล่นกับมึงนะ เข้าใจแล้ว
นี้จงกรใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าละเห็นแล้วรู้เลยจงกระเบนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระเบนจำเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮัมอินเดียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอินเดียสายลับ
ไม่ใช่จงกระเบนครับ
ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหนังสือให้เขาอ่านสรุปแล้วผมเป็นที่ขั้นหนังสือเพื่อขั้นเวลาเขา
เฮ้ยเดี๋ยว
แทนที่เธอจะเลือกหายใจแต่กลับเลือกหายไปจากเราแทน
เดี๋ยวนะ
ท่อเทพเจ้าอ้วน
ไอ้เฮีย ไง
ใครถาม
ไม่ได้มีใครถามน้องแป๊บหนึ่งนะต้องวะ
ปัญญาอ่อน โลกนี้มันยากจังเลยผมดูลุงแล้วมีความรู้สึกหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกมานานเลย
สูงไปเหรอ รู้สึกอะไรอ่ะ
ขยะแขยง
เนี่ย
ผมถามแฟนว่าผมเคยทำให้ร้องไห้ไหมแฟนตอบว่าไม่ขนาดมีอะไรกันเขายังไม่ร้องเลยผมต้องทำไง
เฮ้ยเดี๋ยว
หมายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยามาซากิจงเอ
น้องมึงใจเย็นๆดิไอ้เหี้ยทอมันร่างเด็กอยู่อ๋อลุงเอสลับเกาะไวไป
ทานา ลุงเอครับงงอดี5
ครับ
5 5ลุงขนมนา
โอ้ยกูลืมกดพูดตอนมันลิงอ่ะ
โอคีเลยนะไองัว
ไม่ใช่ครับแป๊บนึง
ลุงครับไม่ทราบว่าตอนที่ท่านพ่อโอดินส่งค้อนมาให้ท่านไม่ได้ส่งคู่มือใช้งานมาให้หรอครับ
ใช่ครับแป๊บนึงเวเข้าใจอยู่แต่ว่ามันยัง
ทรงนี้ไม่ไหวไม่ไหว
เมื่อกี้ทันแล้วนะประมาณนี้เมื่อกี้ทันแล้วนะครับแต่ลุงเอยังไม่ได้กดตีเพราะลุงเอยังซ้อมอยู่เมื่อกี้ได้แล้วแต่ลุงเอไม่อยากตีก่อนเดี๋ยวทีนี้จะตีแล้วนะ
บอกครับ อยากเป็นเทพแต่เป็นได้แค่แมลงวัน
เมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ได้แล้ว
หน้าหนังหี
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ ลุงครับผมเป็นซึมเศร้าตอนนี้ผมเครียดมากผมอยากอยู่คนเดียวลุงช่วยออกไปก่อนได้ไหมครับ
ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งน้องแป๊บนึงลุงเอฝึกหัดบินอยู่ครับตามสี่
LOON ปังกูนาพลุขึ้นฟ้าจากนั้นพลุเข้าหาคนตอนไกลถึงค่อยเปลี่ยนกรอดแล้วตีทำเร็วๆรับเลี้ยงตะภาพน้ำไหม
ประมาณนี้แต่กูตีไม่โดน ประมาณนี้ทีเริ่มสลับทันแล้วนะใช่ไหม
เล่นไม่เป็นก็เอา
สลับทันแล้วใช่ไหม
เห็นลุงเอแล้วอยากแต่งเลยค่ะแต่งหน้าศพ
เฮ้ย